ภาพอนาคตของผมทุกวันนี้นะฮะ ผมเห็นอนาคตตัวเองเป็นระบบ HD อยากเห็นภาพอนาคตตัวเองชัดเจน บางทีนั่งนึกอยู่บ้านนี่ไม่เห็นนะ อาจจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญเขาชี้แนะ โอปป้าซัมซุง พอรู้ว่าซัมซุงทำประกันชีวิต ก็ตัดสินใจได้ง่ายทันทีเลยนะฮะ ซัมซุงก็เหมือนผู้ช่วย เหมือนเพื่อนการมีเพื่อนสักคนที่เราไว้ใจเนี่ย มันอุ่นใจนะ ซัมซุงประกันชีวิตให้คำปรึกษาวางแผนค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพของแม่ของน้องจบเลย ได้เลยมา
ได้เลยครับ
ชีวิตลูกน้องในออฟฟิศผมเนี่ย บางคนมีลูกก็เนี่ยเป็นมนุษย์เงินเดือนถ้าไม่รู้จักออมไม่รู้จักปรึกษาหาคำแนะนำงงเลยการเงินปั่นป่วนอนาคตของลูกของเมียบั้นปลายชีวิตเป็นยังไงก็ต้องมีการวางแผน คือประกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรทำนะ แต่ทำกับใครถึงจะดีตอบได้ง่ายมากเลยครับทำกับคนที่คุณมั่นใจ ซัมซุงเป็นตัวเลือกที่ดีนะ ดูปากน้องอุดมนะฮะ ถ้าซัมซุงทำ รับรองว่าดีฮะ มองรอบๆตัว ชื่อซัมซุงทำอะไรให้คุณผิดหวังบ้างครับ